แสบตาขณะต่อขนตากังวลว่าจะอันตรายต่อดวงตา จริง ๆ แล้วนะคะ อันตรายมาก แล้วเราจะทำยังไงคะให้ไม่แสบตา วิธีแก้เลยนะคะ อันดับแรกค่ะ เราไม่ควรที่จะต่อขนตาแล้วมีกาวชิดโดนหนังตาหรือชิดโคนมากจนเกินไป ควรเว้นระยะประมาณ 0.5 ถึง 1 มิลลิเมตรนะคะ แล้วแต่รูปตาของลูกค้า ข้อที่ 2 นะคะ ช่างต้องระมัดระวังในการดึงเปลือกตาของลูกค้าขึ้น เพื่อให้มองเห็นขนตาชัด แต่ลูกค้าจะต้องหลับตาปิดสนิทนะคะ 3 สิ่งที่สำคัญอีกอย่างก็คือวิธีการเลือกกาวค่ะ กาวต่อขนตาแต่ละยี่ห้อนะคะ จะมีไอระเหยที่มากน้อยแตกต่างกันไปสำหรับลูกค้าอาจารย์แนะนำว่าเราไม่ควรใช้กาวที่แห้งเร็วมากเกินไป หรือมีไอระเหยที่แรงเกินไป หากทำครบ 3 อย่างแล้วนะคะ อาการแสบตาของลูกค้าก็จะลดลงหรือหายไปสำหรับใครนะคะที่ต่อไปแล้วแสบ ระหว่างต่อก็แสบหลังทำยังแสบอยู่เบื้องต้นสำหรับช่างนะคะ คุณควรมีน้ำตาเทียมค่ะ หยอดให้ลูกค้าเพื่อบรรเทาอาการและปฐมพยาบาลเบื้องต้นค่ะ หากปฐมพยาบาลไปแล้วแล้วมีอาการอยู่นะคะ ก็ให้ดูว่าไอระเหยของกาวยังมีเยอะหรือไม่ สามารถใช้พัดลมเป่าช่วยได้ แต่ถ้าไม่ได้จริงๆ แล้วแพ้รุนแรงอาจารย์แนะนำถอดแล้วไปพบแพทย์แชร์ความรู้ดีๆนี้ออกไปให้เพื่อนๆได้ฟังกันด้วยนะคะ